ทำไมต้อง save ทับลาน มึงจะเลื่อนคลิปอื่นกูก็ได้กูไม่ว่าคลิปนี้มึงห้ามเลื่อน ถ้ามึงเป็นคนป่าจริง ตอนเนี้ยเป็นประเด็นดราม่าร้อนมาก เพราะว่าป่าทับลานกำลังจะหายไป 270,000 ไร่ มันเยอะมากนะเว้ย การที่ป่าหายไปมันเกิดจากโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งจากสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ แล้วก็ครม.คือเขามีโปรเจกต์ว่าเราจะมีโครงการ One Map One Map คืออะไร โครงการนี้มาทำความเข้าใจกันแบบสั้นๆ คือเมื่อก่อนอะเวลาหน่วยงานมันจะกำหนดเขตพื้นที่อะด้วยความที่แบบอุ้ยกฎหมายแต่ละฉบับมันก็มีมานานแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ได้ทัดเทียมสมัยนี้ แต่ละหน่วยงานเขาก็กำหนดเขตของเขาสปกกำหนดพื้นที่มาอ่างนี้เป็นที่สปกอุทยานแห่งชาติกำหนดพื้นที่มาตรงนี้เป็นที่อุทยานแห่งชาติ ผลกระทบของการทับซ้อนเกิดกับใครพอมาวางรวมกันอ้าวหาทับซ้อน ชาวบ้านที่มีสปกเขามีกระดาษใบหนึ่งเฮ้ยทำกินได้ อันนี้มีสปกเนี่ยได้มีใบเอกสารสิทธิ์เรียบร้อยโน่นนี่นั่นทำงานเกษตรได้ แต่อุทยานแห่งชาติเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเพราะเขาถือแผนที่นี้ แล้วตรงเนี้ยมันเป็นที่อุทยาน มันก็เกิดการฟ้องร้องดำเนินคดีกันขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เจ้าเดียวนะ มันไม่ใช่แค่ป่าทับลานป่าเดียว ประเทศไทยมีปัญหาแบบนี้อุ้ยเยอะมาก รัฐบาลก็พยายามแก้ไขปฏิรูปเพื่อให้มันเป็นอันเดียวกันก็คือเกิดโครงการ One Map ขึ้นมา ซึ่งโครงการเนี้ยการยอมรับนะว่าแนวคิดดี เขาบอกโครงการเนี้ยเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหน่วยงานของรัฐแล้วก็ประชาชนหน่วยงานของรัฐเวลาจะตัดสินหรือทำอะไรเนี่ยให้ใครเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายเพราะเอกสารมันตัวเดียวใช้แบบเดียวกันทั้งประเทศง่ายดีประชาชนก็อุ่นใจจะออกเอกสารสิทธิ์อะไรจะไปดูซื้อที่ดินก็ชอบด้วยกฎหมายไม่ต้องถูกฟ้องร้องหรือกังวลใจอีกแนวคิดหนึ่งของโปรเจกต์นี้เขาบอกว่าแนวเขตที่ดินของรัฐเนี่ย One Map เนี่ยเป็นแนวเขตที่โตกว่าระหว่างป่าไม้ถาวรตามมติครม.กับป่าสงวนแห่งชาติเขามองว่าทำแล้วเนี่ยพื้นที่ป่ามันจะมาโตอ่ะป่าไม่เสียหายแต่มึงโครงการนี้กำลังจะทำให้พื้นที่ป่าในอุทยานแห่งชาติทับลานหายไปกว่า 270,000 ไร่มาเอารูปให้ดูว่าตรงไหนมันหายไปนี่คือพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทับลานคือเมื่อก่อนอ่ะมันก็กำหนดตามขอบเส้นดำนี้ปึ๊บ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 ต่อมาเขาก็สำรวจใหม่อ่ะก็เป็นขอบเส้นฟ้าต่อมาสำรวจใหม่ก็จะเป็นเนี่ยเส้นทึบเนี่ยตึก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 สำรวจแต่ละทีไม่ตรงกันสักทีไม่เป็นไรคราวนี้ก็เลยจะมาเคาะใหม่พื้นที่ที่หายไปคือนี่ไอ้ตรงสีแดงแดงนี้นี่ตรงนี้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 พวกนี้เนี่ยพวกนี้มึงแล้วคือตรงเนี้ยเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติหายไปแต่แถบเนี้ยตรงแวกนี้มั้งทำอุโมงค์ที่แบบรถข้ามแล้วเป็นป่าข้างบนอ่ะเพื่อให้ช้างป่าเดินได้แต่นี่กำลังจะเอาที่ตรงนี้เป็นที่สปกแล้วเวลาที่แบบสัตว์ป่าลงมาแดกพืชผลก็ไม่สบายใจทำรั้วไฟฟ้ายิงสัตว์ป่าคือเข้าใจนะว่าประชาชนอะกระทบแต่ต้องมองด้วยว่าสัตว์ป่ามันไม่มีที่แล้วอะป่ามันหายไปถ้าเมื่อไหร่ที่ดินเป็นสปกที่ดินสปกคืออะไรที่ดินที่มันจะมีหน่วยงานอะนักปฏิรูปที่ดินอะไรนั่นนะเขาจะเอามาให้ประชาชนอะทำกินอะไรนู่นนี่นั่นแล้วถ้าครอบครองแบบ10 ปีแล้วไปนู่นนี่นั่นไปแจ้งก็ออกเป็นโฉนดได้นะมึงคือที่สปกเนี่ยมันเปลี่ยนมือไม่ได้ถึงซื้อขายกันอะชื่อในเอกสารสิทธิ์มันก็ไม่ได้แต่ถึงซื้อมาแล้วชื่อไม่ตรงสปก10 ปีตามเงื่อนไขตามกฎหมายเขาอะก็ออกโฉนดได้แล้วพอออกโฉนดได้ตอนนี้มันเป็นเอกสารสิทธิ์คือประชาชนน่ะที่ถือครองที่สปกเขาก็อยากออกโฉนดแหละเราก็ต้องมองมุมเขาด้วยแต่ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยป่ามันหายไปไง มึงสัตว์อะมันเดินบนตึกได้ไหม ถ้าต่อไปอะมันเป็นรีสอร์ทอะมันเปลี่ยนมือได้แล้วนี่ แล้วถ้าเกิดสัตว์ป่าไปทำร้ายนักท่องเที่ยวอะมันก็เรากำลังเอาบ้านเขามาหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะ โครงการวันแมปที่มีวัตถุประสงค์ที่ดีกำลังขัดแย้งในตัวเองหรือเปล่า ตอนเนี้ยเขากำลังขอความร่วมมือกูคนนึงอะกูขอร้องกูขอเก็บป่าไว้ได้ไหมคือกูก็เบื่อตึกเบื่ออะไรแล้วอะขอเก็บป่าไว้ให้สัตว์ป่ามันอยู่กับเราได้ปะวะเข้าไปที่เพจของมูลนิธิสืบนาคเสถียรหรืออุทยานแห่งชาติทับลานก็ได้ เสียเวลาแค่แป๊บเดียวมึงไปเขียนข้อความอะแค่นิดเดียวเองอะแค่นั้นอะช่วยกันกูไปเขียนมาแล้วนี่ข้อความกูยาวด้วยบอกเลยกูเยอะกูใส่หมดอะคือไม่ได้มองว่าโครงการมันไม่ดี แต่ลองเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของผลกระทบจากการเกิดโครงการนี้ป่าหายไปสัตว์ป่าที่อยู่ลดลงที่ดินสปก.อีกไม่นานก็ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นเอกสารสิทธิ์ได้ หรือเมื่อเป็นที่ดินสปก.โดยถูกอะมึงว่ามันจะไม่ขายที่ดินกันหรอวะก็อยากให้รัฐเจอทางออกที่ดีกว่านี้กับการทำโครงการวันแมปเพื่อแก้ปัญหาการทับซ้อนกันของเอกสารโฉนดแต่ละหน่วยงานมากกว่าการทำแบบนี้แล้วเลือกทางนี้แล้วผลกระทบมันเยอะขนาดนี้ที่ป่าหายมูลค่าของความเป็นมรดกโลกป่ามรดกหายไปไหนการทำโปรเจกต์เนี้ยมันเอื้อแก่ประชาชนจริงๆใช่ปะวะหรือใครขอบคุณที่พวกมึงฟังกูจนจบแล้วตอนนี้กูมีไฟเลยเนี่ยกูอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวกับป่าที่ดินแต่ก่อนอื่นไม่ต้อง support แนวคิดกูไปลงชื่อแสดงความคิดเห็นก่อนตอนนี้ไปประชาสัมพันธ์ก่อนหวังว่าทุกคนน่ะจะไปร่วมลงชื่อกันแสดงความคิดเห็นกันนะ save ป่าทับลานกันเถอะไป